สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้สืบเนื่องจากวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีแล้วสำหรับรายการของเรานะคะเราก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่หัวหินค่ะเป็นอีกเมืองท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์อย่างมากอาหารก็อร่อยแหล่งท่องเที่ยวก็หลากหลายโดยจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกันที่การปรับแผนและการปรับกลยุทธ์ของ Blue Port หัวหินด้วยเพราะว่าในเวลานี้เนี่ยเขามีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์อยากจะให้ Blue Port เป็น destination หรือเป้าหมายปลายทางจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาจะมีการปรับแผนและวางกลยุทธ์อย่างไรพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์สถาบันการเงินของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มกำลังซื้อให้กับประชาชนผ่านการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 รวมถึงร่วมกันสร้างวินัยทางการเงินผ่านการผ่อนชำระเงินงวดสินเชื่อบ้านและส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าจัดทำโครงการของขวัญปีใหม่ 2567 เพื่อส่งเสริมวินัยทางการเงินสำหรับลูกค้าธอส.สำหรับลูกค้ารายย่อยและลูกค้าสวัสดิการที่มีสถานะบัญชีปกติมีวงเงินกู้ทุกบัญชีภายใต้หลักประกันเดียวกันไม่เกิน 2 ล้านบาทมีวินัยในการผ่อนชำระย้อนหลังรวม 48 เดือนนับถึงงวดเดือนพฤศจิกายน 2566 สม่ำเสมอและไม่น้อยกว่าเงินงวดที่ธนาคารกำหนดทุกเดือนให้ได้รับเงินคืนจำนวน 1,000 บาท ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ของขวัญปีใหม่ 2567 จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GHB All Gen พร้อมกับผูกบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธอส.และชำระเงินงวดผ่านแอปพลิเคชัน GHB All Gen ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 2 เดือนในงวดเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม 2566 หรืองวดเดือนธันวาคม 2566 ถึงมกราคม 2567 และรับบริการเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรับโอนเงินของขวัญปีใหม่จากธนาคารตั้งแต่เดือนธันวาคม 2566 ถึงกุมภาพันธ์ 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 02-645-9000 หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
ออมให้ได้ 10-30% ก็ลดความเสี่ยงยากจน เงินออมปลอดภัย พร้อมลุ้นโชคใหญ่ฉลองปีใหม่ โดยสลากออมสินพิเศษ 2 ปี ได้ทั้งแบบดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ 20 ธันวาคม 2566 ถึง 31 มกราคม 2567 ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม 111 ล้านบาท
เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงทุกวัน TNN Earth พาคุณรู้ทันทุกสภาพอากาศผ่านทุกแพลตฟอร์ม บนจะอ่อนกำลังลงค่ะ ฝนยังไม่หมดและอุณหภูมิก็ยังลดลงไม่มากพอที่จะเข้าเกณฑ์ในการประกาศฤดูหนาว เจาะลึกทุกปรากฏการณ์ธรรมชาติ ปัญหาสิ่งแวดล้อม ผลกระทบโลกร้อนที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อเรามากน้อยแค่ไหน ติดตามได้ใน TNN Earth เข้าใจอากาศเข้าใจโลก ข่าวเช้าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6:45 น.และข่าวค่ำเวลา 19:35 น.ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision 777
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่มีวันหยุดยาวหลายวันแบบนี้เนี่ยเชื่อแน่นะคะว่าหลายคนวางแผนในการเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัว หรือว่าในหมู่เพื่อนฝูง แต่ก็ยังมีอีกหลายคนเช่นเดียวกันอยากไปเที่ยวนะยังไม่รู้เลยจะไปเที่ยวที่ไหนดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำเมืองท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่เขามีเสน่ห์มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง อาหารก็อร่อย แหล่งท่องเที่ยวก็หลากหลาย เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่เมืองหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่นี่อย่างที่บอกไว้มีเสน่ห์หลายอย่างทีเดียว ลองไปติดตามด้วยกันค่ะ
หัวหินเป็นถิ่นนิยมก่อนเคยรื่นรมอกอาย ฟังเขาเคยรำพัน
อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สถานที่ต่างอากาศเลื่องชื่อ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ด้วยความสวยงามของชายหาด ทรายละเอียด น้ำทะเลใส เหมาะกับการเล่นน้ำ บรรยากาศดี เป็นที่ชื่นชอบและหลงใหลของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติ รวมถึงสามารถสัมผัสกลิ่นอายย้อนยุคและความรุ่งเรืองในอดีต ชุมชนหัวหินก่อตั้งขึ้นราวปีพุทธศักราช 2377 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เมื่อชาวบ้านกลุ่มหนึ่งจากตอนเหนือละถิ่นฐานเดินทางมาจนถึงพื้นที่บริเวณใกล้กับเขาตะเกียบปัจจุบันแล้วตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้เพราะเห็นว่าเป็นหาดทรายที่สวยงามและแปลกกว่าที่อื่น คือมีกลุ่มหินกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป อีกทั้งที่ดินมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสมจะทำการเกษตรแล้วตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านสมอเรียง ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ทรงสร้างตำหนักหลังใหญ่ชื่อแสนสำราญสุขเวชที่ด้านใต้ของหมู่หินริมทะเลและทรงขนานนามหาดทรายบริเวณนี้เสียใหม่ว่าหัวหินจนเมื่อเวลาล่วงไปทั้งตำบลในบริเวณนี้ก็ถูกเรียกในชื่อเดียวกันว่าหัวหินและมีการเติบโตขึ้นเป็นอำเภอหัวหินจนถึงปัจจุบัน จากเดิมหัวหินเป็นเพียงหมู่บ้านประมงเล็กๆไม่มีบุคคลภายนอกรู้จักจนกระทั่งมีการสำรวจเส้นทางก่อสร้างทางรถไฟจากเพชรบุรีไปสายใต้จึงทำการสำรวจเส้นทางบริเวณนี้และได้พบกับความสวยงามของทะเลกว้างฟ้าใสหาดทรายขาวสะอาดและทางขวามีเขาตะเกียบทอดตัวลงในทะเลเป็นที่ตื่นตาตื่นใจจึงได้กราบทูลรายงานต่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงให้ทรงทราบและทรงพอพระทัยกับความสวยงามของชายหาดแห่งนี้ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มาจัดสร้างวังไกลกังวลเมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2469 เพื่อพระราชทานแด่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีใช้ในการแปลพระราชฐานมาพักในจังหวัดริมทะเล โดยทรงออกพระนามเรียกวังแห่งนี้ว่าสวนไกลกังวล ปัจจุบันวังไกลกังวลถือเป็นการตอกย้ำให้เห็นภาพความรุ่งเรืองของหัวหินในอดีตในฐานะเมืองตากอากาศสำหรับชนชั้นสูง เสน่ห์ของหัวหินคือหาดทรายละเอียดน้ำทะเลสะอาดมีความลาดชันพอเหมาะสำหรับการเล่นน้ำ จุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของหาดหัวหินคือกองหินที่กระจายตัวอยู่หน้าโรงแรมรถไฟ ความสวยงามและโรแมนติกของหาดหัวหินเป็นที่มาของนวนิยายดังปริศนาของวรประมวลมากที่คนไทยรู้จักกันดีสิ่งที่ทำให้หัวหินแตกต่างจากเมืองชายทะเลอื่นๆคือบรรยากาศของเมืองที่ยังคงกลิ่นอายของยุคสมัยในอดีตไม่เสื่อมคลายจากการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมเก่าแก่ทรงคุณค่าเช่นสถานีรถไฟหัวหินที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสถานีรถไฟที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ปัจจุบันอำเภอหัวหินยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติให้กลับมาเยือนบ่อยครั้งเช่นวัดห้วยมงคล อุทยานราชภัฏและแหล่งรวมของฝากของที่ระลึกเช่นตลาดฉัตรชัยและตลาดไนท์มาร์เก็ตหัวหินวันนี้จึงยังไม่สิ้นมนต์เป็นสถานที่พักผ่อนของคนไทยที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยังพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นแบบคนคุ้นเคยเช่นเดิม
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราพาไปชมแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายของเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ Blue Port หัวหินค่ะเป็นหนึ่งจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่นั่นมีอะไรน่าสนใจบ้างสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
ออมให้ได้ 10-30% ก็ลดความเสี่ยงยากจน เงินออมปลอดภัย พร้อมลุ้นโชคใหญ่ฉลองปีใหม่ โดยสลากออมสินพิเศษ 2 ปี ได้ทั้งแบบดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ 20 ธันวาคม 2566 ถึง 31 มกราคม 2567 ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม 111 ล้านบาท
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
เพราะสุขภาพที่แข็งแรงคือความสำเร็จที่ยั่งยืนค่ะ ติดตามรับชมรายการ TNN Health ผ่านช่องทางออนไลน์ เข้าไปใน Line Application พิมพ์ @TNNHEALTH หรือใช้วิธี QR Code สแกนที่มุมจอ เพียงแค่นี้ก็จะมีเพื่อนที่เหมือนเป็นคุณหมอใกล้ตัวใกล้ใจท่าน อย่าลืมติดตามรับชมรายการ TNN Health เป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะ เวลาดี 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ต้องกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอดาวในช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะคะ Line Official Instagram อีกด้วยค่ะ เพื่อที่จะเข้าถึงทุกสาระสุขภาพดีๆกัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ช่วงที่แล้วพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายของหัวหินไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยเข้าใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะว่าทำไมหัวหินจึงกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่อยากจะไปเช็คอิน หนึ่งในนั้นก็คือบลูพอร์ตหัวหินนั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยบลูพอร์ตหัวหินอยู่ภายใต้การบริหารงานของคุณวจีกลมเกลี้ยง กรรมการบริหารบริษัทหัวหินแอสเซทที่มีการปรับแผนและปรับกลยุทธ์ เพื่อที่จะให้บลูพอร์ตหัวหินเป็น destination ของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติดำเนินการอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามด้วยกันค่ะ
บลูพอร์ตหัวหินจริงๆเรา aiming หรือว่ามี objective อะค่ะที่จะปรับให้มันเป็นลักษณะของ destination จริงๆแล้วเนี่ยมันคือหนึ่งในศูนย์การค้าหรือห้างสรรพสินค้าแหละในสมัยก่อนนะคะแต่ว่าณปัจจุบันนี้เราพยายามที่จะให้เขาเป็นเหมือนศูนย์รวม ของ destination ในหลายๆ destination จริงๆแล้วเนี่ยเรามาอยู่ในเมืองหัวหินนะคะจริงๆแล้วเมืองหัวหินนะเป็นเมืองที่ค่อนข้างมีเสน่ห์อยู่ละเขามีหลายๆ element หรือองค์ประกอบหลายๆอย่างในเมืองหัวหินนะคะทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าในบลูพอร์ตสามารถที่จะมี element หรือองค์ประกอบเช่นเดียวกับหัวหินได้ค่ะมันจะสามารถทำให้บลูพอร์ตเป็น destination ที่ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนเมืองหัวหินเอง expat ที่มาทำงานที่นี่ก็ได้มาสร้างสมประสบการณ์ใหม่ๆที่บลูพอร์ตแล้วก็ได้มาดูว่าโอเคเรามีสินค้าอะไรร้านค้าอะไรที่หายากสินค้าหายากสินค้าราคา ที่ค่อนข้างพิเศษแต่สามารถที่จะหาได้ที่บลูพอร์ตเท่านั้นอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการท่องเที่ยวเองหรือแม้กระทั่งในส่วนของการฟื้นฟูในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็น destination ของสปอร์ตไม่ว่าจะเป็น destination ของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือด้านอื่นๆนะคะเราพยายามที่จะทำให้บลูพอร์ตเขาเป็นเหมือนสถานที่ที่หนึ่งที่รวมทุกอย่างเอาไว้ที่จุดจุดเดียว8 ปีแล้วเนาะ <laughs> จริงๆก็เป็นปีที่ ตัวเฟิร์นเองและผู้บริหารเองรู้สึกว่าเราค่อนข้างจะประสบความสำเร็จอาจจะไม่ใช่ เรื่องตัวเลขอาจจะไม่ใช่เรื่อง traffic ที่โอ้เราล้นหลามเลยมีคนเยอะแยะมากมายหลังจากที่เราผ่านวิกฤตมาค่ะจนถึงตอนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มที่จะเป็นกราฟขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นตัวเลขของ expat ที่อยู่เมืองหัวหินที่เพิ่มขึ้นนะคะอย่างตัวเลขของตม.เองอะค่ะ สมัยก่อนนะคะ expat ที่อยู่ในระยะยาวอะมันจะอยู่ประมาณตัวเลขอยู่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 คนแต่ปัจจุบันเนี้ยตัวเลขมันขึ้นประมาณ 40,000 ถึง 50,000 คนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติอยู่ประมาณ 200,000 คนต่อปีคราวนี้มันตัวเลขมันดูเหมือนแบบ กราฟมันจะเริ่มสวยงามคือกราฟมันเป็นวงเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราประสบความสำเร็จเลยอ่ะคือเราเป็นหนึ่งที่อยู่ในเมืองหัวหินที่เมืองหัวหินประสบความสำเร็จและเราอ่ะก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สร้างให้เขาอ่ะสร้างให้นักท่องเที่ยวรู้สึกว่าอยากจะมาเมืองนี้จังเลยเฟิร์นรู้สึกว่าการประสบความสำเร็จของเรามันคือการที่เราตอบสนองลูกค้าได้ถูกต้องแล้วตัวเลขเราเห็นได้ชัดว่ามันกำลังคืบขึ้นไปข้างบนเป็นกราฟมากกว่าค่ะคราวนี้อย่างที่เฟิร์นบอกว่าถ้าเรามองว่าในเมืองหัวหินน่ะเรามีธุรกิจรายย่อยหรือแม้กระทั่งว่าธุรกิจในขนาดเดียวกันหรือแบบเดียวกันก็ตามนะคะ เรามองว่าเขาอะ เป็นเหมือนเพื่อนเราละกันที่เราพัฒนาไปด้วยกันค่ะ คือถ้าสมมติว่าอย่างสมมติยกตัวอย่างไปญี่ปุ่นเนาะในญี่ปุ่นบางย่านนะคะเขาจะมีธุรกิจที่เหมือนกัน อยู่ในบริเวณละแวกเดียวกันค่อนข้างเยอะ แต่เขาก็ยังจับมือที่จะ ประสบความสำเร็จไปด้วยกันได้ เราก็เลยมองว่าถ้าสมมติว่าเราอะทำในลักษณะเนี้ยเดียวกันที่เราไม่ได้มองว่าเขาเป็นคู่แข่งเรา หรือมาแย่ง market เรา market share เราค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเราแค่ เอาคนละ target เท่านั้นเองสมมติมีร้านร้านหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำแบบเนี้ยดีจังเลย เราอยากจะทำแบบนี้บ้าง แต่ในตัวเฟิร์นนะคะเฟิร์นรู้สึกว่า ทำอย่างเงี้ยได้ แต่ทำอย่างเงี้ยทำยังไงให้เราอะเอา target อื่นที่ไม่ใช่ target เขา เราอาจจะทำแบบเดียวกันเลย แต่ว่าเราสร้างกิจกรรมอื่นที่เราเน้นแค่กลุ่มนี้ที่เขาอาจจะไม่ได้ตอบสนอง เพราะฉะนั้น target เราจะเป็นคนละ target เราก็อาจจะสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจท่องเที่ยวในเมืองหัวหินไปด้วยกันได้ อันนั้นที่เฟิร์นมองมากกว่านะคะ ถ้าสมมติเมืองหัวหินไปได้ดี บลูพอร์ตอย่างเราก็จะไปได้ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่ากิจกรรมต่างๆที่เราทำเราจะไม่ได้อยู่แค่บลูพอร์ตหัวหิน เราจะทำกระจายไปตามหัวเมืองท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งเราจะไป co กับทาง surf club ของหัวหินที่อยู่เขาตะเกียบ หรือแม้กระทั่งไปตามสถานที่ต่างๆที่อยู่ในเมืองหัวหิน ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเอกชนต่างๆที่เป็น partner เรานะคะ เรารู้สึกว่าการไปพวกนี้มันทำให้เมืองมันเด่นชัดขึ้น แล้วพอเมืองเด่นชัดบลูพอร์ตก็จะเด่นชัดเหมือนกัน คือเอาความเป็นจริงแล้วอะบลูพอร์ตเองหรือแม้กระทั่งว่าธุรกิจในเครือค่ะ เรามีซอฟต์พาวเวอร์อยู่ในนั้นอยู่แล้วมานานมากแล้ว แล้วเราก็ทำกิจกรรมเพื่อตอบสนองตรงส่วนนั้นมานานค่อนข้างนานมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกีฬามวยไทย ร้านค้าอาหารการกินของอร่อย อะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเฟิร์นรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแค่ว่าเราไม่ค่อยได้ไปจับ ขึ้นมาเท่านั้นเอง แต่พอมันมีนโยบายก็ขอบคุณรัฐบาลเหมือนกันนะคะ ที่เอานโยบายตัวนี้ขึ้นมาทำให้ตัวซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้มันชัดมากยิ่งขึ้น ทั้งในส่วนของเมืองไทยด้วย และในส่วนของเมืองเล็กๆ อย่างเงี้ยมันค่อนข้างเด่นชัดเพิ่มมากขึ้นเลยอย่างยกตัวอย่างว่าเราทำการแข่งขันมวยไทยนะคะ เราทำมาสักพักแล้วปีนี้ปีที่2 แต่ปีนี้เห็นชัดเจนเลยว่ามันโตขึ้นมาก อย่างล่าสุดเราไปที่ท่าแพที่เชียงใหม่นะคะเราทำรายการ The Legend Fighting Championship อันนี้เราทำ2มวยไทยกับ MMA คู่กันณที่เราแข่งอะค่ะคือคนมาเต็มพื้นที่เลยอะค่ะหลักพันแบบ 2,000 3,000 คนที่ท่าแพสามารถรับได้ แล้วการถ่ายทอดสดค่อนข้างประสบความสำเร็จ อันนี้มันคือทำให้เฟิร์นรู้สึกว่าพอมันมีแรงกระตุ้นอะรัฐบาลกระตุ้นไปอีกอะมันทำให้ทุกอย่างมันยิ่งแบบเป็นเศรษฐกิจที่มันโตขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับ เขาเรียกว่าพร้อมกับธุรกิจนักธุรกิจที่พยายามที่จะดึงตรงนั้นออกมาแต่เขาอาจจะไม่มีศักยภาพที่ทำให้มันโดดเด่นขึ้นมาแต่พอมันมีรัฐบาลมาช่วยจับมันทำให้ซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้ มันพุ่งทะยานขึ้นไปเลยค่ะ จริงจะบอกว่าบลูพอร์ตหัวหิน เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรม ของอร่อยจะสังเกตว่าเราอาจจะไม่ได้มีร้านค้าที่อยู่ระยะยาว ได้เห็นชัดขนาดนั้นแต่สิ่งที่เรากำลังจะพัฒนาคือเราพยายามเอาร้านค้าหมุนเวียน ถือว่าเป็นการช่วย ร้านค้าข้างนอกด้วยค่ะคือบางทีเขาอยู่กับที่เขาอาจจะไม่สามารถที่จะมีพื้นที่จำหน่ายได้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามหมุนเวียนเพราะนักท่องเที่ยวเนี่ยพอเขาเข้ามาหนึ่งครั้งเขาอาจจะเจอ ขนมไทยบางอย่างแต่ครั้งหน้าเขาอาจจะเจอขนมไทยอีกชนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นขนมเทียนหรือครั้งหน้าเขาอาจจะมาเจอ ปลาหมึกหรือครั้งหน้าเขาอาจจะมาเจอปลากุเลา อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะพัฒนาสินค้าพวกนี้ให้มันมีความแตกต่างอยู่เรื่อยๆต้องบอกว่าพอบลูพอร์ตอะ target ของเราเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะเป็นมากกว่าคนท้องถิ่นเนาะในเปอร์เซ็นต์ที่เราทำ database หรือ analyze มา พอเป็นนักท่องเที่ยวอะ ถ้าเขาจะ repeat อะเขาต้อง repeat ด้วยอะไรสักอย่าง ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่ามันเหมือนเดิม แล้วเขาจะเข้ามาไปทำอะไรงั้นเราก็เลยมองว่าทุกอย่างเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป quarter 1 quarter 2 quarter 3อะไรกันไปอะค่ะแล้วก็กิจกรรมที่เราจัดอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราจัดให้มีทุกๆเรียกว่าทุกๆ weekend เดียวมาถึงเนี่ยเจอแน่นอนเสาร์อาทิตย์สมมติเช่นที่ผ่านมามีมูเตลูดูดวงเสาร์อาทิตย์สามารถ top spender หรือสามารถ redeem ตัวดูดวงได้หรือแม้กระทั่งต้นคริสต์มาสที่ตั้งอยู่ด้านหน้าณวันที่เป็น festive อะไรเงี้ยนะคะแล้วเราอ่ะก็จัด ดนตรีนักร้องต่างๆในทุกๆวันเพื่อให้ลูกค้านักท่องเที่ยวมาแล้วสามารถที่จะมี entertain นั่งกัน chill กันดื่มกันกินกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กลับไปพักผ่อนได้อย่างมีความสุขในช่วงเวลาที่เขามาค่ะ
จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยบลูพอร์ตหัวหินกลายเป็นจุดศูนย์กลางในการกินในการเที่ยวช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ทันสมัยหรือว่าสินค้าฝีมือของคนไทยหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่เราอยากจะให้เป็นตัวจักรสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนั่นเองค่ะด้วยเสน่ห์และเอกลักษณ์ที่ว่าไปทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้บลูพอร์ตหัวหินกลายเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินั่นเองค่ะสำหรับรายการคนหลังข่าวของเราในวันนี้นะคะขอลากันไปด้วยภาพความงดงามของต้นคริสต์มาสที่มีการประดับไฟตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของบลูพอร์ตหัวหินนั่นเองค่ะในวันเปิดงานเนี่ยปรากฏว่าคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วในขณะเดียวกันมีคุณแอนโทเนียโพซิลรองอันดับ1 Miss Universe ปี 2023 มาเป็นคนที่ร่วมกันเปิดไฟต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ ไฟต้นคริสต์มาสนี้ก็จะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้ไปเที่ยวชมความงดงามและถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ จนถึงช่วงกลางเดือนมกราคม 2024 หรือว่ากลางเดือนมกราคม 2567 นั่นเองค่ะ วันนี้นัทและทีมงานทุกคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีเก่า และแน่นอนส่งท้ายปีใหม่เราเจอกันในวันจันทร์หน้า สวัสดีค่ะ